โอ้สวยจัง
นิ่งมากมันเป็นหาดเลยเว้ยแก เราให้ถนนเส้นนี้สวยที่สุดในไทยสำหรับเราเลยวะ เฮ้ได้กินข้าวแล้ว นอกเหนือจากนั้นให้ดูสิ่งนี้ โอ้หาดมันกว้างสะอาด วันนี้อากาศดีด้วย อยากรู้ว่าดีขนาดไหน อินเสิร์ต ว่าจะไม่ถ่ายแล้ว แต่คือ จานนี้โคตรดี มันคือผัดพริกปลากระพง ทักทายกล้องหน่อยปริน ทักทายกล้องหน่อย <laughs> เอ้ถึงบ้านแล้ว
โอ้โหสุดยอด
เห็น
ไอ้ห้องไปเลย
ขอบคุณครับ แล้วปรินนอนไหน
นอน
บ้านไม่เท่า โอ้
กลางคืนนอนไหน
กลางคืนก็โอ้สลับไปเรื่อยเลยปริน
เออ
แวะนานกลางเต็นท์บ้างนอนรีสอร์ทบ้างอะไร
จริงอ่ะ
ผมแบกเต็นท์มาหลังนึง
คนเดียวนะ
ปกติชิน
พกพระพกอะไรมาบ้าง
ฮะ
พระ
ไม่มี
พระพุทธวด โอ้โห
ตัวเองนี่แหละเป็นที่พึ่งที่ดีที่สุด
นายแน่มาก โอ้ยป้าก็กลัว ฝนมันตก
ใช่ผมกลัวฝนตก
ไอ้นี่อะไรอ่ะเต็นท์เหรอ
อันนั้นกระเป๋าเสื้อผ้าเต็นท์อยู่ในกล่องสีเงินเงิน
ซักเปล่าป้าเอาไปซักให้
ยังเหลือชุดอยู่จ้ะเดี๋ยวผมค่อยไปซักพรุ่งนี้เดี๋ยวลองหาปั๊มที่มันมีไอ้ปั๊มไอ้ตู้หยอดเหรียญอะที่มันทั้งซักทั้งอบได้อะ
โอ้
เดี๋ยวค่อยจัดการเอา
โอเคเอาขึ้นไปเลยไปเก็บบนนู้นบนบ้าน
เดี๋ยวแป๊บนึงขอยืดเส้นก่อน
นู่นไปนอนข้างบนอะไรแอร์ก็มีรีสอร์ทป้า เชิญครับ
รีสอร์ทฟรี1 คืน เย้ เพิ่งถึงเมื่อกี้เลยสวัสดีครับ ยังเลย เราเพิ่งมาถึงเขาก็มาถึงกันพอดีนะเดี๋ยวเก็บของให้เรียบร้อยก่อนค่อยไปจอยตี้ที่นู่น
ทำตอนไหน เพิ่งร้องจบเลยเดียว
ปลาทูทอดเองนะคะปลาทูคัดสรรมาจากตลาด ท่าประดู
ปลาทูจาก เกาหลีอ่ะ
เกาหลี
เดี๋ยวเป็นคุณมาสองกลาง
เลือดล่มเลือดล่มมัน
ตัวเดียวได้โลคนลาวเลยบอกว่าเลย ถ้ากินควันนี้ได้ดูคนเลย
ไม่เท่า
โอ้
นี่แหละ
สุดยอดของคนเที่ยว
นักเดินทาง
มาจากไหนครับ
มาจากแม่สายครับเชียงราย
แม่สายจะไปไหนไปเบตงว่าไง
ไปเบตงใช่ครับ
กี่คนอ่ะ
มาคนเดียว
คนเดียว
ใช่
ยอดยอด ขออนุญาตสัก
<laughs> ได้ครับผมเชิญเลยครับ
กี่ซีซีนี่
500ครับ
แน่นอนแน่นอน
<laughs> ขอบคุณครับผม
ครับผมครับผม
สวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผม ถึงเวลาแล้ว มันนังกามา ว้าว โอ้โห ถ่ายรูปคู่กับรถซะหน่อยนะตั้งกล้องแป๊บ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว อีกนิดจะถึงเบตงแล้ว ฮ่าฮ่า เขินว่ะแม่งตั้งกล้องถ่ายคนเดียว โว้ โอ้โห ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเราเข้าที่พักก่อน โอ้ โอ้ถึงแล้ว แต่ก็คือเดี๋ยวขนของเข้าที่พักก่อนนะแล้วเดี๋ยวออกไปทัวร์กันแล้วก็ไปถ่ายรูปคู่กับหมุดน่าจะไม่ไกลมากอะไร วาร์ปเข้ามาอยู่ในห้องนอน อันนี้เรา เช็คอินเสร็จแล้ว เราพักที่โฟโต้โฮสเทลนะ อยู่ตรงหอนาฬิกาเลย เดินมานิดหนึ่ง สภาพห้องก็นี่ ก็ดูดีนะแก มันเป็นโฮสเทลนะ แต่เราเลือกนอนเตียงบนนะนี่ ปลั๊กไฟให้ เพียงแค่หนึ่งรู แต่ มันมีปลั๊กพ่วงอยู่แหละแต่ขี้เกียจเอาขึ้นมา มีไฟเปิดได้ มีม่าน มีไม้แขวน เหนื่อยว่ะ เดี๋ยว ตอนนี้ บ่ายโมง 20 เดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรกินกัน ตอนแรกอะยังไม่รู้ว่าจะกินอะไร แต่ว่า เพื่อนแนะนำมาบอกว่าน้ำแข็งใสบ้านเหลืองกับบักกุเตร้านสมจิตโภชนา ติ่มซำไทยซีฮี ห้ามพลาด ก็เลย เดี๋ยวจะลองไปค้นหาดู นั่งกินเดินเล่นสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ เตรียมตัวมูฟ ไปถ่ายรูปกับหลัก ใต้สุดแดนสยามนะ มันมาถึงแล้วว่ะแต่วันนี้มัน ไม่ได้แฮปปี้เหมือนตอนขับรถริมทะเลอะ สงสัยคงคิดถึงทะเล เดี๋ยวก็ต้องดูก่อนนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันนี้ก็น่าจะมีภารกิจประมาณนี้แหละ หาข้าวกินถ่ายรูปแล้วก็ เราวางของไว้ที่นี่ใช่ไหมมันก็จะเหลือแต่กระเป๋ากล้องก็จอดรถไว้หน้าโรงแรมแล้วเดินสำรวจเมือง เดินสำรวจเมือง <laughs> น่าจะดี ช่วงเย็นๆแดดร่มลมตกอะไรเงี้ยถ่ายรูปอาจจะสวยแล้วก็เดินสำรวจเพลินๆใช้เวลา แล้วพรุ่งนี้ก็ ตื่นมาเดินทางกลับ ภูมิลำเนาแต่ว่า ฟังดูเหมือนจะเป็นจังหวัดสุดท้ายแล้วใช่ไหมฟังดูเหมือนจะเป็น ที่สุดท้ายก่อนกลับตรงยาวไปเชียงใหม่แต่ว่ามันจะมีของแถมขากลับก็คือ ขามาเนี่ยเรา วนมาฝั่งขวา เลาะมาทางอ่าวไทย แต่ขากลับเนี่ยจะขึ้นทางอันดามันแล้วก็ มีน้องอีคิวที่เพิ่งเจอกันเนี่ย รุ่นน้องแนะนำมาบอกว่า พี่ถ้าไปตรังทักมานะผมมีข้อมูลเยอะมากอะไรเงี้ย ทั้งที่กินที่เที่ยวที่นอนต่างๆก็เลย หรือว่าจะแวะตรังสัก2 คืน นอนแบบนอนช่ำๆพักช่ำๆถ่ายรูปดำน้ำ ทำกิจกรรมทุกอย่างที่อยากทำให้หมดเอาตังไประเบิดที่นู่นแล้วก็ ค่อยๆเลาะขึ้น ตามปกติอย่างนั้นก็คือเที่ยวตรังให้แบบให้ฉ่ำปอด เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเหลือกี่วันนะแล้วค่อยมานั่งวางแผนกันหลังจากจบวันนี้ น่าจะเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นแผนที่ดีตอนนี้พักก่อนจัดแจงของให้เรียบร้อยแล้วค่อยว่ากัน แล้วก็ ไปหาข้าวกิน
เป็นสามพันเดี๋ยวเช็คเอาให้นะจ๊ะ
โอเคมันมีจานเล็กๆไหมครับ
มี คนเดียวชุดเล็กหมดเลย
โอเคได้ถ้างั้น
อะไรดี
ผมดูไก่ต้มซีอิ๊วมา
ใช่ นี่ไงไก่สับจานเล็ก 300 บาท
ไก่สับเลยเนาะ จานเล็ก300 บาทโอเคถ้างั้นผมเอาไก่ต้มซีอิ๊วหนึ่งแล้วก็
ข้าว
มีข้าวมันข้าวเปล่าอะไรพวกนี้ไหม
ข้าวสวยค่ะ
มีข้าวสวยอย่างเดียวเนาะ
ใช่จ้ะ
ถ้างั้นเอาข้าวสวยอย่างเดียวครับแล้วก็น้ำเปล่าขวด สวัสดีครับ จะมาหาหมุดใต้สุดมันอยู่ตรงไหนครับ โอเคแล้วเห็นเลยเนาะ ขอบคุณมากครับได้เลย ว้าว ไหนวะอ๋อเจอแล้ว โอ้โหเอ้ย เออ อยู่ได้ใช่ไหมลูก โอเค เอาล่ะ เอาละ หลังจากที่ เราหาเรื่องใส่ตัว หาเหาใส่หัว ทอมาจาก แม่สายเชียงราย ในที่สุด เชี่ย โอ้ my god กูจะบ้า ขอจับหน่อย โอ้บอย ไม่อยากเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นว่ะ โอเคมันก็ตื่นเต้นแหละ ถอดหมวกแม่ง คือ เออว่ะมันก็ พอเห็นหลักอะมันก็ตื่นเต้นนะ แต่ว่า มันก็ ตื่นเต้นได้นิดนึงอะนะ เฮ้ยตื่นเต้นเวอร์ขนาดนั้น โอ้ เป็นความรู้สึกที่ประหลาดมาก จริงๆก็คิดไว้แล้วแหละว่าคงจะไม่ได้ดีใจขนาดนั้นนะ ยังไม่อยากลงเลยว่ะ อุตส่าห์ขึ้นมาแล้วเนี่ย <laughs> แต่แบบบ้าบอที่สุดอะ กูทำอะไรแบบนี้ไปได้ไงวะ โคตรมันเลยว่ะ ส่วน ตรงนี้ก็เป็นพรมแดน ไทยและมาเล มาเลอยู่นู่น แค่เอื้อมมือนะเราก็จะได้เข้ามาเลแต่ว่า อุ๊ยป้ายจราจรภาษามาเล เชี่ยตื่นเต้นว่ะไม่เคยเห็น ตื่นเต้น โอ้บอย โอ้บอย โอเคโอเค ถ่ายรูปหน่อยดีกว่า โอ้ เชียงสุดว่ะ ถ่ายรูปกัน ตั้งกล้องก่อน ซิงค์นะ ซิงค์
ต้องขออภัยที่ต้องมานั่ง voice over ในขณะป่วยนะ <laughs> แต่ณตอนนั้นเสียงมันไม่เข้ามาจริงๆ มันก็เลยต้อง กลับมานั่งพูดใหม่เนาะทริปนี้เป็นทริปที่ ค่อนข้างผิดคาดจากที่เราคิดไว้ก็คือทริปมันบานปลายมาไกลมากจาก การที่จะแค่กลับไปงานเกษียณแม่ ลามมาถึงอยากเล่นน้ำทะเล แล้วก็ลามมาถึงการอยากขับรถมาใต้สุดแดนสยาม สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรานะตอนแรกที่เราเริ่มทริปนี้ก็คือ เรามีความห่วงว่ะ หวงอะไรก็คือหวงประเทศไทยเว้ย เอาฟังแล้วมันอาจจะดูรักชาติแปลกๆแต่ฟังก่อนนะฟังให้จบก่อน <laughs> เราห่วงประเทศไทยเหมือนกับว่าเราซื้อเกมมาเกมหนึ่งเนาะแล้วเราอยากเล่นมันมากๆหนึ่งแล้วก็เราก็เล่นมันจนจบภายใน7ชั่วโมงเนี่ย แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้อยากเล่นมันอีกแล้วจะเปิดเล่นอีกสักรอบหนึ่งมันก็คงจะน่าเบื่อเนาะแล้วก็ดูเหมือนกับเรารู้ทุกอย่างหมดแล้วอะ แต่กลายเป็นว่า มันไม่ได้เหมือนกับที่เราคิดว่ะการเที่ยวประเทศไทยแบบนี้มันดันทำให้เราได้เห็นมุมมองค่อนข้างเยอะมากแล้วก็ ด้วยเวลาที่มันน้อยเนาะเรามีเวลาอยู่ในแต่ละจังหวัดไม่ถึง24ชั่วโมงด้วยซ้ำอะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเรายิ่งสงสัยขึ้นไปใหญ่ว่าเฮ้ยที่นั่นมีอะไรเที่ยววะที่นี่แม่งมีอะไรกินวะร้านไหนอร่อยวะหรือว่าวิวไหนสวยวะคือมันยิ่งทำให้เราอยากค้นหาเข้าไปใหญ่ยิ่งทำให้เราอยากสำรวจเข้าไปใหญ่ ก็เลยค่อนข้างรู้สึกดีกับการตัดสินใจออกทริปนี้เนาะแล้วก็ มีอีกเรื่องนึงคือเรารู้สึกว่า ระหว่างขับรถเราคุยกับตัวเองเยอะมาก แล้วก็เราเดินทางเยอะแบบเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกโตขึ้นมันอาจจะฟังดูน่าเบื่อหน่อยแหละการเดินทางค้นหาตัวเองอะ แต่เราว่าสำหรับเรามัน work ว่ะแล้วก็เรายังรู้สึกว่าคำนี้เป็นคำที่ใช้ได้เสมอไม่ว่าจะยุคไหนๆแล้วก็กับใครก็ตาม อาจจะส่วนใหญ่แล้วกันบางคนอาจจะอยู่บ้านแล้วสนุกกว่าแต่เรารู้สึกว่าออกไปเผชิญโชคแบบนี้มันทำให้เรารู้สึก เติบโตดีแล้วก็ เราดันชอบตัวเองเวลาที่ ทำบ้าทำบออะไรแบบเนี้ย เราไม่คิดว่าเราจะทำสิ่งนี้ด้วยซ้ำแต่เรากลับทำได้มันดูแบบว่าเท่ดีแล้วก็ ยิ่งเท่เข้าไปใหญ่เพราะว่า เพื่อนๆมันไม่เคยคิดว่าเราจะขับบิ๊กไบค์ แล้วก็ ทำตัวบ้าๆมาจนถึง จุดใต้สุดตรงนี้เนาะ แม่งสนุกดีว่ะ แล้วก็ คงไม่มีอะไรจะพูดแล้วล่ะ สิ่งที่อยากจะฝากต่อไปก็คือ part สุดท้ายเป็น part ที่ อาจจะ ไม่ได้สนุกมาก จริงๆมันก็ไม่ได้สนุกทุก part หรอกเนาะมันก็เป็นบันทึกแหละแต่ว่า เราว่า part สุดท้ายเป็น part ที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นความทรงจำที่ โคตรมีค่าสำหรับเรามากๆเลยอยากให้ทุกคนได้ ติดตามเนาะ แล้วก็อยากให้ทุกคน appreciate กับมัน ถึงแม้ว่ามันจะดูน่าเบื่อไม่ถูกใจใครบ้างแต่ก็ อันนี้แหละเรา ไม่อยากจะทำคลิปให้มันสนุกไปมากกว่าการเป็นตัวเราเนาะ ฝากด้วยนะครับ <laughs> ก่อนจะไปนะครับ เรามีเรื่องอยากจะบอกว่า เบตงแม่สายก็แค่ปากซอยน้อง <laughs>
ทำภารกิจเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ไปหาน้ำแข็งใสกินกันดีกว่าร้อนไม่ไหวร้อนบลม กินของหวานฉลองชัยชนะ <laughs> ว้าไปนู่นเลยแล้วกันนะไม่ถ่ายละเหนื่อย ประกาศชัยชนะด้วยน้ำแข็งใส <laughs> ร้อนบรมเลยกินอย่างอื่นไม่ได้แล้วนอกจากน้ำแข็งใสเนี่ย อันนี้คือร้านที่สเปาแนะนำมานะสเปาพิมพ์มาใน IG ตอนนั้นถามมันว่ามีอะไรน่ากินบ้าง ขอบคุณครับ แล้วมันก็บอกว่า น้ำแข็งใสบ้านเหลือง ก็เลยลองเสิร์ชดูมันก็มาตกที่นี่นะ หลังจากที่ไปงีบมาเพราะฝนตกนะ เราตื่นมาฝนก็ยังไม่หยุดตกหรอกแต่ต้องออกมาสำรวจละเหงา เดินเล่นหน่อยแล้วกัน ว้าว สวยนะเนี่ยนะ ตอนแรกว่าจะตัดไปพรุ่งนี้เช้าแต่ว่านั่งคุยกับ พี่ที่ดูแลโฮสเทลเขาบอกว่า คนในห้องจะไปดูทะเลหมอกไอเวงอีก2คนนะตอนแรกเราจะไม่ไปเพราะว่าแม่งไกลใช่ปะขี้เกียจตื่นเช้าเหนื่อย แต่พอพี่เขาบอกมีคนไปด้วยแล้วใจขึ้นก็เลยคิดว่าน่าจะไปดูทะเลหมอกไอเวงก่อนกลับ เข้าสงขลาแล้วก็ เดี๋ยวว่ากันถ้าเวลาเหลืออาจจะเดินทางต่อไปอีกนิดนึงแต่ถ้าไม่เหลือก็นอนบ้าน นั่นแหละ
โอ้
อันนี้สวย
เพราะว่าฝนมันตกเนาะ
ตรงนี้ไม่จำเป็นว่าฝนตกนะ
เอาเหรอ
ครับ
อ๋อ
เราได้ดูตลอดไม่จำเป็นว่าขนาดเดือนเมษาเป็นเดือนที่ว่าร้อน
ร้อนๆเนาะ
แต่ยังดูได้ครับ
โอ้โหทั้งปี
แต่ทั้งปีแต่ว่ามันมีมากมีน้อยแค่นั้นแหละ
อ๋อครับสวัสดีครับ1คนครับ
หนึ่งคน70 บาทค่ะ
70 บาท
ค่ะตั๋ว40ถุงหุ้มรองเท้า30นะคะ
อ๋อมีถุงหุ้มรองเท้าด้วยขอบคุณครับผม
ค่ะ 70ทอน30นะคะ
ต้องหุ้มแล้วก็เดินข้างบนเนาะ
ค่ะคลุมรองเท้าได้เลยไม่ต้องถอดนะคะ
โอเคได้ขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวรับเงินทอนด้วยค่ะขอบคุณค่ะข้างในซ้ายมือนะคะ
ได้ครับ นี่ครับ
นี่มันมีตามรอย
ขอบคุณครับผม แอบเจอ spoil สวยมาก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  ไอ้เหี้ยสวยบนลม ยังไม่ spoil ยังไม่ spoil รอก่อน แต่ใส่แว่นกันแดดให้นะแดดมันจ้าว่ะตอนนี้ ว้าว โอ้บอย การหายใจพร้อมกันนะ โอ้โห
เฮ้ยเชี่ยมัน เห็นเขาเซลฟี่กันแล้วอยากเซลฟี่บ้างวะ โอ้โห อลังการโคตรอะ ในกล้องมันต้องสวยแน่เลย เดี๋ยว จะขึ้นไปดูข้างบนต่อนะ คงเหมือนกันแหละ แต่คนน่าจะน้อยกว่าหน่อย วาร์ปเลย วาร์ปไปข้างบน นะ ชั้นบนเรียบร้อย โอ้โห